สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7 บาปกันอีกแล้วครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมา Update ข้อมูลเกี่ยวกับ collab หรือว่า collabo ที่น่าจะมาในสัปดาห์หน้านะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่า confirm ได้ประมาณ 99%เพื่อนๆ เพราะผมมีข้อมูลที่น่าเชื่อถือจาก 2 ที่เลยครับ ก็สำหรับที่แรกเนี่ยจะเป็นข้อมูลจากคุณอเล็กซิสที่ผมได้ให้เพื่อนๆดูไปเมื่อวานนี้แล้วนะ อย่างที่บอกไปนะครับว่าคุณอเล็กซิสเขาเป็นคนเอาข้อมูลเกม7บาปที่จะมาเนี่ยมาบอกตั้งแต่สมัยเกมเปิดใหม่ๆแล้วนะครับ และอีกหนึ่งที่ที่ผมเพิ่งได้มาล่าสุด คือผมเนี่ยพอดีไปเช็คเพจ Official เพื่อนๆ แล้วไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งครับ พอดีเนี่ยผมเลื่อนผ่านโพสต์นี้เพื่อนๆ ทั้งสวยทั้งแข็งแกร่งอัศวินสาวแห่ง7บาปรวมพลนะครับ แล้วมีคนคอมเมนต์ครับบอกว่าแก๊งสาวๆแบบนี้ collab เรื่องอะไรกันนะ เสร็จปุ๊บ แอดมินเพจมาตอบเพื่อนๆ เดี๋ยววันอาทิตย์เที่ยงวันจะมีเฉลยนะครับ นั่นหมายความว่าน่าจะฟันธงได้เกือบ 100%นะอย่างที่บอกไปนะครับ ว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย collab มาจริงเพื่อนๆ แล้วล่าสุดครับ ทางคุณอเล็กซิสเขาก็มีบอกเพิ่มด้วยว่า collab ที่มาเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า collab อันนี้เนี่ยน่าจะมีหลายคนชอบแน่นอนครับ เพราะ collab ที่ว่ามันก็คือ Solo Leveling ครับ ต้องบอกว่าเป็นไปตามที่คาดนะ ว่า collab ที่มาเนี่ยมันน่าจะเป็นเสริมแกร่งทีมมนุษย์เพื่อนๆ เพราะ Solo Leveling เนี่ยบอกเลยว่าผมนึกไม่ออกเลยว่ามันจะเป็นเผ่าพันธุ์อื่นได้ไงนะครับ ถ้าไม่ใช่เผ่ามนุษย์นะ และตัวที่มาเนี่ยรู้สึกว่ามันอาจจะมีถึง 3 ตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาคาดเดาเล่นเล่นๆกันสักหน่อยเลยกัน ว่าตัวที่มาเนี่ยน่าจะเป็นตัวอะไรได้บ้างนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงนะครับ คิดว่าจะเป็นตัวไหนก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์เข้ามาพูดคุยกันได้นะ อ๋อใช่ แล้วก็สำหรับเรื่อง Solo Leveling เนี่ยเพื่อนๆ ถ้าสังเกตดูจากรูปนะครับ จากรูปอันนี้นะ ที่เขานำมาเฉลยนะครับ ว่าเป็น collab อะไรเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นคำว่า Arise อยู่ครับ Arise นี่ครับ ARISE นะ Arise ตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่า collab ที่มาเนี่ย มันไม่ใช่ Solo Leveling เฉยๆเพื่อนๆ มันเป็น Solo Leveling เวอร์ชันเกมของค่าย Netmarble นะครับ นี่ก็จะเป็นอันนี้เลยเพื่อนๆ Solo Leveling Arise อันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นและถ้าให้ผมเดาตัวละครที่น่าจะมา 3 ตัวนะครับ ผมว่ารูปนี้เลยเพื่อนๆ <laughs> ผมว่าน่าจะเป็นรูปนี้เลยนะ คือน่าจะมีซองจินูนะครับ ชาเฮอิน แล้วก็ฮเวจองอินนะครับไม่รู้ว่าผมเรียกชื่อถูกหรือเปล่าถ้าผิดยังไงผมขออภัยด้วยนะผมคิดว่าตัวที่มาเนี่ยอาจจะเป็น3ตัวนี้เพื่อนๆเพราะ3ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่เด่นมากๆนะครับใน Solo Leveling Arise ในช่วงที่เกมมันเปิดนะครับเพราะผมคิดว่าการที่ทีมงานเขาเอา collab อะไรมาเนี่ยส่วนมากเขาจะชอบเอาเนื้อหาในช่วงต้นมานะแล้วประเด็นคือตัวละครทั้ง3ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่ผู้เล่นเนี่ยชอบกันเยอะด้วยนะครับแล้วผมก็หวังว่าตัวละครที่มาทั้ง3ตัวเนี่ยอยากจะให้มันเป็นตัวละครหลักนะครับผมไม่ค่อยอยากให้เป็นตัวละคร OC เท่าไหร่นะเพราะถ้าเกิดคนที่ไม่ได้เล่น Solo Leveling อะไรเนี่ยตัวละคร OC เนี่ยเขาก็จะไม่รู้จักนะครับแต่ถ้ามันเป็นตัวละครหลักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่อ่านจากเว็บตูนดูอนิเมะนะครับหรือว่าเล่นเกมทุกคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักหมดนะผมว่าตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะทำให้ยอดขายเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับซึ่งถ้ามันไม่เป็น3ตัวนี้ ตัวที่น่าจะหลุดออกจากกลุ่มเนี่ย ผมว่าก็คือหัวแดงมันเพื่อน <laughs> ตัวนี้เลยนะชเวจงอินนะครับถ้าทีมงานเขาอยากขายตัวละคร OC จาก Solo Leveling Arise เนี่ยเขาก็อาจจะเอาชเวจงอินออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวละคร OC ผู้หญิงสักตัวก็น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้นะเพราะส่วนมากเนี่ยตัวละครผู้หญิงเนี่ยยอดขายมันจะดีกว่าตัวละครผู้ชายอยู่แล้วนะครับแต่อีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นชเวจองอินเนี่ยเพราะว่าชเวจองอินเนี่ยเขา ความสามารถเขาใช้ไฟใช่ป่ะแล้วเกมนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับพวกตัวละคร collab เนี่ยตัวละครใช้ไฟมันเยอะมากเพื่อนๆแล้วเก่งทุกตัวด้วยนะซึ่งถ้าเรามาดูตัวละคร collab เก่าๆที่ใช้ไฟนะตัวแรกสุดเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นเคียวครับคุซานางิเคียวนะครับที่สามารถแปะไฟได้นะบอกเลยว่าเป็น meta ติดอยู่นานมากนะครับเป็นปีอ่ะคุซานางิเคียวพอได้ rerun ปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับเขาก็กลับมาเล่นได้อีกด้วยนะส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้เรียกใช้ไฟได้ไหม <laughs> เบนิมารุเอาจริงมันก็ดูเป็นใช้พลังไฟนะแต่ skill ใช้งานในเกมเนี่ยถ้าพูดตามหลักมันก็ไม่เกี่ยวกับไฟนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมไม่นับแล้วกันมันแค่เป็นท่าที่มีเอฟเฟกต์ไฟเฉยๆนะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นตัวนี้ครับเดมิเอิร์ธเพื่อนๆทุกคนก็น่าจะรู้ถึงความเก่งของเดมิเอิร์ธอยู่แล้วนะครับซึ่งเดมิเอิร์ธก็จะเป็นตัวละครที่ใช้ไฟแล้วก็สามารถแปะไฟได้คล้ายๆเคียวเลยนะ แล้วก็ถัดมาตัวละครในช่วงต้นปีนะครับ น้องยอนอีฮวาเพื่อนๆตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นผู้ใช้ไฟนะครับที่สำคัญเป็นผู้ใช้ไฟที่น่าจะตายยากสุดแล้วบอกเลยว่าโคตรป่วนนะครับกับน้องยอนอีฮวานะแล้วก็ถัดมาครับตัวนี้นับไหมผู้นำองค์กรชาโดนะครับเอาจริงผมว่าชาโดเนี่ยมันก็ดูใช้ไฟนะเงามืดลุกโชนนะครับที่สำคัญเอกลักษณ์ของชาโดก็มีแปะ debuff ควบคุมเวทมนต์นะครับความรู้สึกผมมันก็เหมือนเป็นไฟแบบย่อมๆอ่ะซึ่งเป็น debuff ที่บอกเลยว่าโคตรป่วนเพราะมันจะช่วยทำให้ damage ที่สร้างจาก skill โจมตีหมู่ลดลงถึง 15% นะครับอีกทั้งเมื่อจบ turn ยังมี damage เพิ่มเติมด้วยนะครับของพลังชีวิตที่เหลืออยู่นะสามารถทับซ้อนได้ถึง 5 ครั้งเลยนะครับซึ่งเอกลักษณ์ของ Shadow เนี่ยเอามา combo กับ skill ตัดเลือดเนี่ยเป็นอะไรที่โกงมากๆนะครับและด้วยผู้ใช้ไฟเยอะขนาดนี้นะครับมันเลยทำให้ผมคิดว่าตัวละครที่มาเนี่ยก็น่าชเวจงอินเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะมาสูงมากนะส่วนพระเอกของเรานะครับซองจินวูเนี่ยยังไงก็มาอยู่แล้วเพื่อนๆซึ่งถ้าให้เดาความสามารถพี่ซองจินวูในเกมนะครับผมว่าเขาต้องมี เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยน่าจะมีความสามารถจงตื่นอยู่เพื่อนๆโดยความสามารถจงตื่นเนี่ยถ้าคิดแบบง่ายสุดเลยนะก็คือเวลาที่พวกพ้องฝ่ายเราตายนะครับพี่ซองของเราเนี่ยอาจจะมีความสามารถในการคืนชีพให้กับพวกพ้องได้นะหรือ 2 ถ้าทีมงานเขาอยากจะทำให้เวอร์นะครับผมว่าถ้ามันสามารถใช้งานกับศัตรูได้ด้วยน่าจะเป็นอะไรที่โคตรเด็ดนะเพื่อนๆลองคิดดูครับถ้าเราสามารถปลิดชีพศัตรูได้ แล้วสามารถปลุกศัตรูตื่นขึ้นมาน่าจะเป็นอะไรที่โกงมากๆนะครับและตัวสุดท้ายสำหรับเจชาของเรานะครับสำหรับผมว่าน่าจะเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการ buff ตัวเองแบบโหดๆไปเลยนะแล้วก็อาจจะมีความสามารถในการลบ buff ศัตรูแถมมาด้วยก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับก็ทั้ง3ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวละครที่ผมคาดว่าทีมงานเนี่ยเขาน่าจะเอาเข้ามาในเกมนะอ๋อใช่แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับส่วนมากเวลาที่ collab มาเนี่ยมันจะชอบมี1ตัวเพื่อนๆที่มันจะเป็นตัวละครที่ใช้ในโหมด PVE นะครับถ้าพูดกันตามตรงนะผมว่าตัวละครที่น่าจะใช้ใน PVE เนี่ยไม่แน่อาจจะเป็นเจชาก็ได้แต่ถ้าทีมงานเขาอยากจะเอายอดขายนะครับผมว่าเจชาเนี่ยมันควรจะเป็นตัวละครที่สามารถใช้ได้ทั้ง PVP แล้วก็ PVE นะครับส่วนตัวละครที่ไป PVE ล้วนน่าจะ work ที่สุดเนี่ยก็อาจจะเป็นชเวจองอินนะครับหรือผู้ใช้ไฟนะเพราะบอกเลยว่าผู้ใช้ไฟเนี่ยยังไม่มีตัวละครไหนนะครับที่ใช้เน้นคอนเทนต์ PVE เป็นหลักด้วยนะครับส่วนมากตัวละครใช้ไฟที่มาเนี่ยมันติด meta PVP หมดเลยนะอ่ะโอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นความคิดเห็นของผมนะแต่ก็ไม่แน่ครับอาจจะไม่ใช่3ตัวนี้ก็ได้เพราะบอกเลยว่าเกม Solo Leveling Arise ตอนนี้เนี่ยตัวละครมันเยอะมากเพื่อนๆแล้วตัวละคร OC ของเกมเนี่ยมันก็เยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์เข้ามาบอกกันหน่อยนะทายตัวละครหรือว่าทาย skill กันเล่นๆก็ได้นะครับอ๋อใช่แล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะว่าชอบหรือเปล่าว่าโคที่มาเนี่ยเป็น Solo Leveling นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันหน่อยนะก็สำหรับคลิปนี้ผมว่าผมก็น่าจะมา Update ให้กับเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะอ๋อใช่แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากจะเตรียมตัวก่อนที่โคจะมาเนี่ยผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆไปฟาร์มบอสกว้างกับบอสนกชั้น 4 กันไปด้วยนะครับเพราะตัวละคร collab เนี่ยทุกตัวมันจะมีวัตถุศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับที่สำคัญตอนนี้วัตถุศักดิ์สิทธิ์มันสามารถปลดได้2ระดับแล้วด้วยนะครับใครที่อยากจะใช้งานแบบเต็มสูบตั้งแต่วันแรกก็อย่าลืมไปฟาร์มกันด้วยนะอ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้เลยกันถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
風に揺られて何も考えずにただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけ。